สวัสดีครับนะครับผมชื่ออาจารย์หนึ่งนะครับพลกิจไพศาลวณิกุลนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตมากนะครับที่ให้มาเป็นวิทยากรในโครงการ KBO นะครับของปีนี้นะครับ ที่อยากมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเทรนด์ของผู้ประกอบการ OTOP รุ่นใหม่นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการขายออนไลน์นะครับ จากประสบการณ์ที่ลงพื้นที่ให้คำปรึกษานะครับก็จะพบว่าผู้ประกอบการ OTOP ส่วนใหญ่ในแต่ละจังหวัดนะครับก็ยังมีความเคอะเขินหรือว่าคิดว่าไม่ถนัดที่จะใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียผ่านสมาร์ทโฟนของตนเองแต่ตอนนี้ต้องบอกได้เลยครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้ นะครับ ทำให้ ลูกค้า นะครับเดินทางมาซื้อสินค้า OTOP ถึงจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยค่อนข้างยากทางออกทางหนึ่งนะครับที่ไม่ยากเลยแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์มากนะครับก็คือวิธีการขายออนไลน์ที่สามารถใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียตามลักษณะที่เราพอจะทำได้ในเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งแต่ละเครื่องมือก็จะมีข้อดีข้อเสียไม่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างผู้ประกอบการหลายๆรายนะครับก็จะประสบความสำเร็จจากการขายออนไลน์ในเรื่องของการโพสต์ Facebook นะครับหรือการใช้เพจนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายแง่มุมมีทั้งเพจส่วนตัวแล้วก็เพจสาธารณะนะครับผมก็เชียร์ให้ทำทั้งคู่เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายและปัจจุบันทุกคนก็มีสมาร์ทโฟนของตัวเองอยู่แล้วนะครับวิธีที่นิยมทำกันก็คือ อย่าไปโพสต์มุ่งเน้นการขายเป็นหลักนะครับเพราะมันจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการขายนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีการนำเสนอแบบการเล่าเรื่องแบบผู้เชี่ยวชาญในตัวสินค้านั้นนะครับหรือเป็นการเล่า story เป็นส่วนๆไปตั้งแต่การจัดเตรียมวัตถุดิบนะครับการผลิตหรือการปรุงถ้าเป็นกรณีอาหารนะครับถ้าเป็นของเครื่องใช้เป็นผ้าอาจจะเล่าถึงลวดลายที่ได้มา story เก่าแก่นะครับหรือความเป็นชุมชนซึ่งพวกนี้เป็นองค์ความรู้ที่ลูกค้าที่เป็นคนรุ่นใหม่เขาต้องการทราบมากกว่าว่า เราจะมาขายของอะไรราคาเท่าไหร่อะไรนี้และอีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะโดนปิดกั้นจาก เพจ Facebook ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเพจส่วนตัวทั้งเพจสาธารณะนะครับที่จะทำให้ผู้ประกอบการ OTOP ประสบความสำเร็จได้1ก็ต้องมีวินัยในการโพสต์ครับ ก็คืออาจจะต้องโพสต์ทุกวันซ้ำๆนะครับแต่หมายความว่าต้องเปลี่ยนเนื้อหาไปในแต่ละวันนะครับแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ เป็นลักษณะเชิงบวกในสินค้าเราในแง่มุมต่างๆนะครับรวมถึง การเข้าไป หา ความต้องการของลูกค้านะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการสินค้าในลักษณะไหนนะครับแล้วก็เลือกใช้เพจสาธารณะให้ตรงกลุ่มนะครับสินค้าที่เป็นลักษณะของประจำบ้านของแม่บ้านอาจจะเข้าไปในเพจที่มีกลุ่มสมาชิกแม่บ้านติดตามเยอะๆนะครับซึ่งมีหลายๆเพจเลยให้เราเลือกนะครับก็คือเวลาเลือกเพจสาธารณะนี่มีความสำคัญก็คือต้องดูให้ตรงกลุ่มและเลือกเพจที่มีคนติดตามเยอะหน่อยนะครับเพจส่วนใหญ่จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เขาจะให้โพสต์ได้วันละ2รอบเราก็ดูจังหวะจะโคนนิดนึงเทคนิคเล็กๆอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารเราต้องเลือกเวลาที่คนกำลังหิวครับคนกำลังจะตัดสินใจซื้อ ถ้าเราอยากให้เขาซื้อเย็นนะครับเราอาจจะโพสต์สักบ่าย 2บ่าย 3เขาจะได้เห็นข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปโพสต์ตอน 4-5 โมงเย็นเขาอาจจะตัดสินใจซื้ออย่างอื่นไปแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเทคนิคเล็กๆพวกนี้นะครับก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับของหน่วยงานพัฒนาชุมชนที่จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอๆครับ